ศูนย์ศัลยกรรมความงามโรงพยาบาลบางมด ผู้นำด้านศัลยกรรมความงามของประเทศ ขอนำเสนอ Bangmod Review รีวิวที่จะรวบรวมทุกความรู้สึก ไม่ว่าจะเป็นความมั่นใจ ความภูมิใจและความประทับใจ จากผู้ใช้บริการจริงของศูนย์ศัลยกรรมความงามโรงพยาบาลบางมด สำหรับ Bangmod Review คลิปนี้นะครับเราได้รับเกียรติสัมภาษณ์คุณอาร์ตชายหนุ่มอายุ 27 ปี ที่เคยมีน้ำหนักตัวถึง 112 กิโลกรัม แต่เขาได้ลดน้ำหนักลงไปถึง 45 กิโลกรัมเลยทีเดียว จากการลดน้ำหนักไปมากขนาดนั้นเนี่ยทำให้ผิวหนังบริเวณหน้าท้องเกิดความหย่อนคล้อย จนส่งผลต่อการดำเนินชีวิตประจำวันทำให้ขาดความมั่นใจ เขาจึงต้องการเข้ารับบริการศัลยกรรมหน้าท้องด้วยเทคนิค Bangmod เพราะมั่นใจในคอนเซปต์แผลเล็กเจ็บน้อย หายเร็วและเป็นธรรมชาติ ซึ่งก่อนการทำศัลยกรรม เราได้รับเกียรติจากนายแพทย์ธนัญชัยอัศดามงคล แพทย์เฉพาะทางด้านศัลยกรรมตกแต่ง โรงพยาบาลบางมด ศัลยแพทย์มือทองแห่งศูนย์ศัลยกรรมความงามโรงพยาบาลบางมด ซึ่งหลังจากที่ท่านได้วิเคราะห์โครงสร้างร่างกายของคุณอาร์ตแล้ว คุณหมอจะมีเทคนิคการผ่าตัดอย่างไรสำหรับเคสนี้ ไปฟังพร้อมกันเลยนะครับ
ครับสำหรับคนไข้รายนี้นะครับเป็นคนไข้ผู้ชายอายุ 27 ปีนะครับ คนไข้มีประวัติที่น่าสนใจมากเลยนะครับแล้วก็อาจจะเป็นตัวอย่างให้สำหรับหลายๆคนได้นะครับเนื่องจากคนไข้รายนี้เนี่ยก่อนผ่าตัดนะครับเขาเคยอ้วนมากๆเลยนะครับมีน้ำหนักที่สูงมากแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาลดน้ำหนักลงถึง 45 กิโลเลยนะครับซึ่งถือว่าเป็นการลดน้ำหนักที่เยอะมากนะครับวิธีการลดน้ำหนักของเขาก็ใช้วิธีการที่ถูกต้องนะครับไม่ได้อดอาหารมากเกินไปนะครับใช้การออกกำลังกายแล้วก็การดูแลสุขภาพที่ดีนะครับแต่ประเด็นสำคัญนะครับเมื่อน้ำหนักลดลงมากเลยนะครับถึง 45 กิโลเนี่ยปัญหาที่ตามมานะครับของคนไข้รายนี้ก็คือว่าเขามีผิวหนังที่หย่อนคล้อยที่บริเวณหน้าท้องค่อนข้างมากเลยนะครับอันนี้ก็เป็น สำหรับคนไข้ที่ลดน้ำหนักมากๆมักจะมีปัญหานี้ได้นะครับเนื่องจากว่าตอนที่เรามีน้ำหนักมากตอนที่เราอ้วนเนี่ยตัวผิวหนังที่บริเวณหน้าท้องนะครับจะเกิดการขยายออกนะครับแล้วหลังจากนั้นพอเราลดความอ้วนนะครับลดน้ำหนักลงเนี่ยไขมันต่างๆมันหายไปนะครับแต่ว่าตัวผิวหนังที่ถูกยืดออกแล้วเนี่ยมันจะไม่หายไปนะครับดังนั้นเนี่ยหลังจากการลดน้ำหนักจำนวนมากเนี่ยมักจะมีปัญหาคือ1คือบริเวณหน้าท้องนะครับจะมีผิวหนังที่เกินและหย่อนคล้อยมากซึ่งอันนี้ก็เป็นปัญหานอกจากว่าความสวยงามแล้วนะฮะอีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะรู้สึกรำคาญนะครับรู้สึกรำคาญเวลาเราก้มเราเงยต่างๆก็เหมือนมีผิวหนังที่เกินออกมาอันนี้ก็สำหรับคนไข้รายนี้เนี่ยครับหลังจากที่เขาลดน้ำหนักเขาก็รู้สึกรำคาญตัวผิวหนังที่บริเวณหน้าท้องนะครับก็เลยมาปรึกษาเรื่องของการผ่าตัดทำศัลยกรรมหน้าท้องนะครับ สำหรับเทคนิคการผ่าตัดนะครับคนไข้ที่ลดน้ำหนักมามากๆนะส่วนมากจะเหลือเป็นผิวหนังที่เกินเยอะนะครับแต่มักจะไม่ค่อยมีไขมันมากเทคนิคการผ่าตัดที่สำคัญก็คือเราต้องเน้นเรื่องของการตัดผิวหนังออกที่มากกว่าการตัดไขมันนะครับอีกอย่างหนึ่งครับคนไข้ที่เป็นผู้ชายไม่ได้ท้องไม่ได้คลอดลูกนะครับบริเวณกล้ามเนื้อที่บริเวณหน้าท้องส่วนมากจะไม่ได้แยกเยอะนะครับดังนั้นการผ่าตัดเนี่ยบางคนนะครับบางคนอายุน้อยไม่จำเป็นต้องไปยกกระชับกล้ามเนื้อคือไม่จำเป็นต้องไปผ่าตัดเย็บกล้ามเนื้อท้องเข้ามานะครับเพียงแต่ว่าตัดผิวหนังที่มันเกินออกเท่านั้นก็ได้รับผลดีละยิ่งเราทำน้อยนะครับถ้ากล้ามเนื้อไม่แยกเราไม่ได้เย็บกล้ามเนื้อเนี่ยข้อดีก็คือการผ่าตัดใช้เวลาน้อยการพักฟื้นนะฮะการเจ็บหรือว่าการเสียเลือดก็น้อยลงด้วยดังนั้นเนี่ยเราต้องทำให้ตรงกับปัญหาของคนไข้นะครับซึ่งคนไข้รายนี้ฮะปัญหาก็คือผิวหนังหน้าท้องที่เกินดังนั้นเทคนิคที่หมอเลือกก็จะเป็นการผ่าตัด abdominoplasty นะฮะโดยการเน้นที่ตัดผิวหนังให้มากกว่านะครับแล้วลองมาดูผลลัพธ์กันนะครับว่าหลังจากผ่าตัดแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับ
หลังจากฟังการวิเคราะห์โครงสร้างร่างกายจากคุณหมอกันไปแล้ว คราวนี้มาฟังความรู้สึกของคุณอาร์ตหลังเข้ารับบริการศัลยกรรมหน้าท้องครบ 7 วันกันนะครับ
ครับผมชื่อองค์อาจนามสกุลหมออรัตนานุภาพครับอายุ 27 ปีครับ ครับเพราะว่าผมลดน้ำหนักมาเยอะ 45 โลแล้วก็ มันรำคาญหน้าท้องมันหย่อนมากครับเวลาก้มแล้วก็รู้สึกเหมือนมีอะไรถ่วงๆที่หน้าท้องครับเพราะว่าผมต้องเรียนรด.ตอนม.4 อะครับแล้วก็ตอนช่วงม.ต้นก็อ้วน110 112 กิโลได้ครับ ผมลองเล่นดัมเบลแล้วมัน firm แค่แขนกับขา หน้าอกเนี่ยพอได้อยู่แต่ว่าท้องเนี่ยยังไงก็ ไม่ตึงสักทีครับมันย้วยย้วยมากเลยครับก็จริงๆผมแค่รำคาญครับไม่ใช่ <coughs> เพราะว่าไม่ได้เป็นนายแบบอะไรอยู่แล้วไม่ได้ ต้องไปโชว์ใครแต่ว่าตัวเองรำคาญเวลาก้ม หยิบของอะไรอย่างเงี้ยมันจะรู้สึกมีอะไรถ่วงๆอะครับ จริงๆคุณแม่เป็นคนที่ search หาโรงพยาบาล Bangmod ให้นะครับ แต่ผมก็หาหลายที่แต่คุณแม่บอกว่าดูแล้วคุณหมอธนัญชัย จะชำนาญทางด้านนี้เป็นพิเศษ นะครับ ผมก็ดูคลิปที่อาจารย์ ได้สัมภาษณ์กับดาราแล้วก็เลยเชื่อถือครับก็รู้สึกคุณหมอเป็นกันเองครับ <laughs> ไม่หยิ่งเลยเพราะว่าเป็นเจ้าของโรงพยาบาลด้วยครับ ที่ผมเชื่อถือเพราะว่าเป็นเจ้าของโรงพยาบาลด้วยอันนี้ก็เป็นเหตุผลที่ตัดสินใจมาทำครับผมไม่รู้สึกเจ็บอะไรเลยครับแค่ตึงอย่างเดียว ก็ก่อนดมยาก็งงๆอ่ะ แล้วก็หลับไปเลยแล้วตื่นมาก็เสร็จแล้วครับไม่มีอาการเจ็บแม้แต่นิดเดียวเลยครับจริงๆมีแต่ตึงอย่างเดียวครับไม่มีอะไรแต่แค่เดินก้มๆหน่อยเพราะว่า มันตึงมากเหมือนกันครับก็คุณพยาบาลก็บริการดีครับเพราะว่า ผมมาผ่าช่วงปีใหม่อ่ะก็น่ารักมากครับแล้วก็เป็นกันเองมากๆด้วยครับ คุณหมอก็เป็นกันเองมากๆไม่หยิ่งเลยไม่นึกว่าเจ้าของโรงพยาบาลจะ จะไม่หยิ่งกัน <laughs> ตอนแรกก็นึกว่าจะแบบออก เตะๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วเป็นกันเองมากเลยครับ ช่วงแรกๆที่ผมไปฟิตเนสที่ก่อนเข้ารอดอประมาณเดือนมีนาคม2 เดือนก็ลดได้ประมาณสัก15 กิโลจาก110เหลือ95แต่ตอนนั้นก็ยังไม่ค่อยหย่อนเท่าไหร่ แต่ผมก็พยายามฟิต sit up มาตลอดนะครับก็ค่อยๆลดลงมาปีละ 4-5 กิโลเงี้ยลดจนถึงก่อนเข้ามหาลัยอีก3 ปีก็เหลือ65แต่ว่ามันก็ยังหย่อนอยู่ คนอื่นอาจจะไม่หย่อนก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ผมมันหย่อนไง อาจจะแล้วแต่ร่างกายคนด้วยครับก็มีวิ่งออกกำลังกายแล้วก็ควบคุมอาหาร แล้วก็รู้สึกว่ากินให้มันถี่แต่ว่ากินน้อย ถ้ากินเยอะๆแต่ว่าอดเนี่ยมันจะโหยแล้วก็ พอมื้อต่อไปก็จะกินไม่อั้นเลยครับ <laughs> ก็หาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตแล้วก็ต้องเลือกแพทย์ที่น่าเชื่อถือครับแพทย์ที่จบมาทางด้านศัลยกรรมโดยเฉพาะ คุณหมอบางท่านเนี่ยอาจจะชำนาญทางด้านทำตาทำจมูกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ต้องหาข้อมูลว่าชำนาญทางด้านหน้าท้องหรือเปล่า ครับเพราะว่ามันเป็นผ่าตัดใหญ่ ครับ มั่นใจยิ่งกว่าที่โรงพยาบาล Bangmod ครับ